ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมล่าสุดนะผม YouTube นะผมได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะผมก็คือ เราจะไม่มี YouTube อะไรนะที่แบบไม่มีโฆษณาไม่มีแล้วนะผมก็คือแบบว่า YouTube ได้มีการไปฟ้องอะไรต่างๆนะผมล่าก่อนหน้านั้นก็คือผมก็เคยสอนนะผมว่า YouTube ดู YouTube ยังไงไม่ให้มีโฆษณาต่างๆนานาแบบนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็คือได้หายไปหมดแล้วนะผมก็คือจะไม่สามารถดูได้แล้วใช่ไหมนะผม นี่ครับผมYouTube สีดำ YouTube สายดำอะไรต่างๆแบบเนี้ยนี่คลิปก่อนหน้านั้นก็โอ้โหผมเคยทำรีวิวอยู่นะผมตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วผมก็โดนแบนหมดแล้วมันมีการผิดพลาดอะไรต่างๆแบบนี้ขึ้นมา ให้ตลอดเลยใช่ไหมผมจะมีอยู่2แอปด้วยกันก็คือสีแดงตัวนี้เนาะสีดำตัวนี้นะผมก็คือเมื่อก่อนจะไม่มีนะตอนนี้ก็ได้หายไปแล้วไม่สามารถทำได้แล้วผม ส่วนอีกแอปหนึ่งก็คือเหมือน YouTube นั่นแหละโลโก้เหมือน YouTube แต่ตัวหนังสือจะเป็นสีชมพูนะครับผมนี่ฮะผมก็ใช้มาโอ้โห ก็ทำคลิป เนาะทำคลิปบอกอยู่นะผมว่าดู YouTube ไม่มีโฆษณาต่างๆนานาแบบนี้ผมโอเคครับผมล่าสุดนะผมก็ได้มี YouTube ตัวจริงแล้วนะผมคิดว่าแต่ละคนจะมี YouTube ตัวจริง เหลือแต่ YouTube ตัวจริงแล้วเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะมาแก้วิธีการโดยการเนี้ยผม เราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงโฆษณาได้แล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เราไปที่ Play Store ของเราแล้วให้เรา search คำว่า Skip Ad ของเราได้เลยนะผมแอปตัวนี้คือบอกเลยว่าดีมากเลยนะผมก็คือมันจะกดข้ามโฆษณาของเราให้อัตโนมัติเลยนะครับผม จากนั้นครับผมให้เรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมกดเข้าไปนะผมอันนี้ผมก็เพิ่งมาเข้ามาเหมือนกันนะจากนั้นให้เราอนุญาตตรงจุดนี้นะครับผมให้เรากดเปิดนะครับผม โอเค นี่ครับผมตอนนี้คือ ทำแค่นี้นะตรงนี้ถ้าของใคร เลื่อนมาทางนี้เราก็แค่กดเปิดแค่นี้นะแต่ผมคิดว่าในแอปเขาจะทำให้นะผมก็คือจะไม่สับไอ้นี่นะจะทำให้อัตโนมัติเลยนะผมเราแค่อนุญาตแค่นี้ก็พอนะผมโอเคจากนั้นให้เราไปที่ YouTube ที่เราจะดูคลิปกันนะผมมันจะ อัตโนมัติให้เลยนะผมเดี๋ยวผมขอดูคลิปนี้นะ ดูนะผมเดี๋ยวผมดูนะฮะ นี่นะฮะ5วินาทีนะผมเดี๋ยวผมจะไม่กดนะผมอันนี้คือผมจะไม่กดนะ ดูว่าผมอันนี้คืออัตโนมัตินะผมคือแอปตัวนี้ ดีแล้วก็เหมาะกับคนทำงานฟังเพลงต่างๆนานาถึงแม้เราจะเปิด YouTube ตัวจีนแล้วจะเจอโฆษณาต่างๆครับผมก็จะไม่เกิน5วินาทีครับผมก็คือเขาจะกดข้ามให้เราอัตโนมัติได้เลยนะครับผมโอเคนะผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ลองไปใช้กันดูนะผม Skip Ad ตัวนี้บอกเลยว่าดีมากเลยนะผมท้ายที่สุดนี้ผมใคร ชอบคลิปนี้ ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมท้ายที่สุดนี้อีกนะผมก็ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ